ก็จะมากินส้มตำกันนะคะ มาค่ะ
ส้มตำกับอะไรคะน่ะ
ส้มตำกับปลาหมึกค่ะนี่ค่ะปลาหมึก
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
ไหนลองชิมส้มตำให้ดูสิคะ ชิมส้มตำใช้มือชิมส้มตำให้เพื่อนดูสิคะ <laughs> อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อ่ะอีกสักคำอีกสักคำอีกสักคำให้เพื่อนดู
แป๊บนะคะ
เป็นไงคะรสชาติเค็มไหม
นิดนึงค่ะ
<laughs> นิดนึงค่ะใครตำคะใครตำ
ตำเองค่ะ
อร่อยปะ
อร่อยมากค่ะ
ปลาหมึกใครซื้อคะ
อาซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดค่ะ
<laughs> รอบหน้าจะกินอะไรคะ
หนวดปลาหมึกค่ะ
อ้าวคิดว่าจะไปกินหมูกระทะกันนะคะ ดูนะคะสีส้มตำ อ่ะก่อนไปอีกสักคำอีกสักคำให้ท่านผู้ชมดูหน่อย อีกสักคำค่ะอีกสักคำ ตอนนี้เผ็ดมากเลย <laughs> เผ็ดหรือว่าถือว่าเค็ม <laughs> อีกสักคำอีกสักคำคำสุดท้ายแฟนเหรอ ใส่เส้นด้วยนะคะใส่เส้นด้วย
แป๊บนึงค่ะ มันจิ้มยากมากเลย
หนวดปลาหมึกนี่มันหนาเหมือนใครคะ
น้ำเหมือนหนังหน้าคนบางคนนะคะ
<laughs> บ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อย
บ๊ายบายขอบคุณค่ะ